สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ วันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารฟุตบอลของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ยอดทีมแห่ง premierleague อังกฤษกันครับ เรามาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรก โปรแกรม premierleague ฤดูกาล 2024-2025 นัดสำคัญตลอดทั้งฤดูกาลได้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่งปรากฏว่ามีคู่บิ๊กแมตช์ให้ร่วมรับชมกันตั้งแต่สัปดาห์แรก นั่นก็คือเชลซีเปิดบ้านพบกับแมนซิตี้วันอาทิตย์ที่ 18 สิงหาคมเวลา 22:30 น.ตามเวลาประเทศไทย ส่วนโปรแกรมนัดสำคัญหรือคู่บิ๊กแมตช์คู่อื่นๆจะเตะกันวันไหนเรารวบรวมมาให้แล้วสำหรับในปี 2024 วันที่ 31 สิงหาคม แมนยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับลิเวอร์พูล วันที่ 14 กันยายน สเปอร์เปิดบ้านพบกับอาร์เซนอล วันที่ 21 กันยายน แมนซิตี้เปิดบ้านพบกับอาร์เซนอล วันที่ 26 ตุลาคม อาร์เซนอลเปิดบ้านพบลิเวอร์พูล วันที่ 30 พฤศจิกายน ลิเวอร์พูลเปิดบ้านพบแมนซิตี้ วันที่ 7 ธันวาคม เอฟเวอร์ตันเปิดบ้านพบกับลิเวอร์พูล และวันที่ 14 ธันวาคม แมนเชสเตอร์ซิตี้เปิดบ้านพบกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ส่วนในปี 2025 วันที่ 4 มกราคม ลิเวอร์พูลเปิดบ้านพบกับแมนยูไนเต็ด วันที่ 14 มกราคม อาร์เซนอลเปิดบ้านพบกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ วันที่ 1 กุมภาพันธ์ อาร์เซนอลเปิดบ้านพบกับแมนซิตี้ วันที่ 22 กุมภาพันธ์ แมนซิตี้เปิดบ้านพบกับลิเวอร์พูล วันที่ 2 เมษายน ลิเวอร์พูลเปิดบ้านพบกับเอฟเวอร์ตัน วันที่ 5 เมษายน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับแมนซิตี้ และวันที่ 10 พฤษภาคม ลิเวอร์พูลเปิดบ้านพบกับอาร์เซนอล และนี่ก็คือโปรแกรม premierleague ฤดูกาล 2024-2025 นัดสำคัญตลอดทั้งฤดูกาล มากันที่ประเด็นข่าวต่อมา สื่อเดอะซันรายงานว่าแมนซิตี้พร้อมหนีบชูเอาคันเซโลไปร่วมทัวร์ปรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกาด้วยถ้าหากบาร์เซโลนาตัดสินใจไม่เซ็นสัญญาถาวร ชูเอาคันเซโลไม่ได้ลงเล่นให้กับแมนซิตี้เป็นเวลา 17 เดือนแล้ว โดยฟูลแบ็กชาวโปรตุเกสถูกปล่อยยืมตัวถึง 2 ครั้ง โดยนัดสุดท้ายของเขากับเรือใบสีฟ้าคือเกมที่แพ้แมนยูไนเต็ด 2-1 ในเดือนมกราคมปี 2023 สำหรับดาวเตะวัย 30 ปีย้ายไปร่วมทีมบาเยิร์นมิวนิกและบาร์เซโลนาแบบยืมตัวท่ามกลางการรายงานข่าวว่าเขามีปัญหาไม่ลงรอยกับเป๊ปกัวร์ดิโอลาโดยชัวคันเซโลเขาได้รับโอกาสลงสนามให้กับบาร์เซโลนา 42 นัดรวมทุกรายการ และทีมดังจากสเปนก็อยากจะรั้งแข้งรายนี้ต่อไป ซึ่งนักเตะก็พร้อมลดค่าเหนื่อยลงมาเหลือที่ 180,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เพื่อย้ายทีม ตามรายงานระบุว่าแมนซิตี้เรียกร้องค่าตัว 25 ล้านปอนด์จากบาร์เซโลนาเพื่อยอมปล่อยตัวชัวคันเซโล แต่ทีมดังจากลาลิก้าทำแบบนั้นไม่ได้เนื่องจากมีปัญหาทางการเงิน ซึ่งทางทัพเรือใบสีฟ้าเปิดกว้างให้กับคันเซโลกลับมาอยู่ในทีมอีกครั้งเพื่อทัวร์ปรีซีซั่นที่สหรัฐอเมริกาหากไม่สามารถบรรลุข้อตกลงกับบาร์เซโลนาได้ มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาแมนซิตี้ แมนยูไนเต็ด อาร์เซนอล 3 สโมสร premierleague ติดต่อแปแอสเชเพื่อสอบถามโอกาสการย้ายทีมของชาบีซิมอน เลกิปสื่อฝรั่งเศสรายงานว่าแปแอสเชได้รับการติดต่อจากแมนซิตี้ แมนยูไนเต็ด และอาร์เซนอล 3 สโมสรยักษ์ใหญ่ใน premierleague อังกฤษ รวมถึงบาเยิร์นมิวนิกที่แสดงความสนใจชาบีซิมอนปีกดาวรุ่งทีมชาติเนเธอร์แลนด์ในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ ตามรายงานระบุว่าแปแอสเชยังไม่แสดงความชัดเจนเรื่องอนาคตของชาบีซิมอนหลังจากปล่อยตัวให้กับแอร์เบไลป์ซิกยืมใช้งานเมื่อฤดูกาล 2023-2024 ซึ่งตัวนักเตะเองก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมโดยยิงไปถึง 10 ประตูกับ 15 แอสซิสต์โดยมีการคาดการณ์ว่าแปเชน่าจะไม่ขายขาดชาบีซิมอนในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์นี้ เพราะนักเตะยังมีสัญญากับสโมสรจนถึงปี 2027 แต่ไม่ปิดโอกาสสำหรับการปล่อยตัวอีกหนึ่งฤดูกาล และทางแอร์เบไลซิกก็แสดงความสนใจต้องการยืมตัวต่ออีกหนึ่งซีซั่นด้วยสำหรับปีกวัย 21 ปีที่เล่นได้หลากหลายบทบาทในแนวรุกคาดว่าจะถูกจับตามองจากแมวมองหลายสโมสรในศึกยูโร 2024 ที่เกมแรกในรอบแบ่งกลุ่มได้ลงเป็นตัวจริงให้กับเนเธอร์แลนด์ที่เอาชนะโปแลนด์ด้วยสกอร์ 2-1 เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาเชสฟาเบกัสแนะนำสิ่งที่ฟิลโฟเดนต้องแก้ไขหลังจากฟอร์มยังจืดกับทีมชาติอังกฤษ เชสฟาเบกัสอดีตกองกลางทีมชาติสเปนออกมาแสดงความเห็นในสิ่งที่ฟิลโฟเดนกองกลางทีมชาติอังกฤษต้องรับผิดชอบมากขึ้นในศึกยูโร 2024 ฟิลโฟเดนได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงให้กับทีมชาติอังกฤษในเกมนัดแรกของศึกชิงแชมป์แห่งชาติยุโรปหรือว่ายูโร 2024 ที่เยอรมนีซึ่งทัพสิงโตคำรามเอาชนะเซอร์เบียไปได้ 1-0 อย่างไรก็ตามดูเหมือนว่าเจ้าตัวจะยังไม่สามารถโชว์ฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นได้เหมือนกับตอนอยู่กับต้นสังกัดอย่างแมนซิตี้และล่าสุดทางเชสฟาเบกัสออกมาแสดงความเห็นในเรื่องนี้ว่าคุณเห็นจูดเบลลิงแฮมทำให้ตัวเองเฉิดฉายเมื่อเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้เขาแสดงให้เห็นถึงคลาสโฟเดนต้องทำแบบนั้นกับตัวเองเหมือนกันนักเตะในระดับนี้ที่เปี่ยมไปด้วยพรสวรรค์ไม่จำเป็นต้องรอให้โค้ชบอกว่าเขาต้องทำอะไรโฟเดนดูมีความต้องการมากกว่าคนอื่นๆและมันทำให้เห็นว่าจูดเบลลิงแฮมนั้นอยู่เหนือกับเขานิดหน่อยในเรื่องนี้โฟเดนต้องดึงบุคลิกของตัวเองกลับมาและทำในสิ่งที่เขาทำได้ในตอนที่เขาอยู่กับแมนซิตี้เชสฟาเบกัสกล่าว ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบคิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสารและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาดทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ